วันนี้กินน้ำตกกันค่ะ น้ำตกหมูนะคะ วันนี้ ตกหมู เดี๋ยวมาเสิร์ฟพร้อมกันจ้าเฮ็ดเสร็จแล้วล่ะค่ะ แซ่บๆ ตกหมู ว้าว สีสัน น่ารับประทานเหลือในหม้อตอนนึง มาชิมน้ำกันค่ะ น้ำตกหมูแซ่บๆค่ะ อืม มือใครมือใคร <laughs> เป็นมือปริศนาด้วยมือยัง มือปริศนา หมักบะเขือ อืมอร่อย ข้าวเหนียวมากทุกคนข้าวเหนียวข้าวเหนียว อร่อยมากเลย มือปริศนา อร่อย กระดูกโดดไปน้ำ อืมครับ จับหลาย แซ่บมากค่ะ